ไปเที่ยวสะพานมอญแล้วนะคะ ไม่มาที่นี่ก็จะยังไงยังไงอยู่นะคะ วันนี้นะเพชรจะแนะนำวัดดังอีกหนึ่งวัดนะคะ ของกาญจนบุรีที่สายมูไม่ควรจะพลาดค่ะ วัดนี้เนี่ยนะคะ ก็คือวัดวังวิเวการาม หรือว่าวัดหลวงพ่ออุตตมะ วัดนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรีนี่แหละค่ะ อยู่ห่างจากสะพานมอญแค่ไม่ถึง 2 กิโลเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆคุ้นเคยกับสะพานมอญแล้วนะ ก็คงจะคุ้นเคยกับชื่อของหลวงพ่ออุตตมะกันแน่นอนเลย เพราะว่าสะพานอุตตมานุสรณ์หรือว่าสะพานมอญเนี่ยนะคะ ยาวเหยียดสองฝั่งแม่น้ำชองกะเรียเนี่ยนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของกาญจนบุรีมาจนถึงทุกวันนี้ ก็เริ่มต้นมาจากดำริของหลวงพ่ออุตตมะนี่แหละค่ะ วัดวังวิเวการามเนี่ยนะคะ สร้างขึ้นเมื่อปี 2496 โดยหลวงพ่ออุตตมะแล้วก็ชาวบ้านวังกะล่าง ทั้งชาวไทยกะเหรี่ยง ชาวไทยมอญ เดิมทีเนี่ยวัดนี้เนี่ยนะคะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำชองกะเลียนะคะ พอต่อมาเนี่ยนะ พอปี 2527 เนี่ย ก็มีการก่อสร้างเขื่อนเขาแหลมขึ้นมา วัดวังวิเวการามก็เลยย้ายมาอยู่บนเนินเขาที่เห็นเป็นปัจจุบันนี่แหละค่ะ และวัดปัจจุบันที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ซึ่งก่อสร้างด้วยศิลปะแบบมอญหรือว่าพม่าเนี่ยนะ มีความงดงามตามเอกลักษณ์ของชาวมอญสังขบุรี ก็เป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ที่น่าชื่นชม ชวนให้น่ามาเที่ยวมากๆเลยนะ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ หลวงพ่ออุตตมะได้ละสังขารไปแล้ว แต่ว่าศิษยานุศิษย์ก็ยังเก็บสังขารของท่านเอาไว้ในปราสาทมอญณวัดแห่งนี้ละค่ะ ให้คนทั่วไปได้เข้ามากราบสักการะบูชาขอพรกันค่ะ มีวิหารที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหินอ่อน ปางมารวิชัยหนัก9 ตัน หรือที่คนทั่วไปเรียกกันว่าหลวงพ่อขาวหรือว่าหลวงพ่อหยกขาว สวยงามมากค่ะ และห่างออกไปเนี่ยนะคะ ที่มองเห็นไกลๆนู้นตรงนู้นนะคะ ก็คือเจดีย์พุทธคยา ที่หลวงพ่ออุตตมะเป็นผู้ริเริ่มสร้างขึ้นนะคะ โดยจำลองมาจากเจดีย์พุทธคยา ประเทศอินเดียเมื่อปี 2521 ค่ะ เล่ามาถึงตรงนี้นะ ลืมบอกไปเลย คนที่นั่ง WheelShare แบบเราๆนะคะ ก็สามารถมาได้นะ แต่ก็ควรที่จะมีเพื่อนๆ มาช่วยกันในบางจุดที่ WheelShare แบบเข้าถึงยากหน่อยค่ะ มีห้องน้ำคนพิการด้วยนะ มีที่จอดรถด้วย แค่นี้เนี่ยนะ ก็ถือว่าเพียงพอในระดับหนึ่งแล้วนะสำหรับพวกเรานะเพชรว่า และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวในสังขบุรีที่เราแนะนำถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่นี่กันนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปได้คุณก็ไปได้ค่ะ